สวัสดีค่ะPangBoy Channel เองนะคะ เกม Minecraft มาเอาชีวิตรอด 1.8 EP ที่ 21 กันแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาหาเพชรกันต่อนะคะ โอเค ไปลุยกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Y11 นะคะ เราก็จะขุดแถวๆนี้นะคะ ขุดตามซอกมุมไป ให้มันเผื่อจะเจอเพชรอะไรอย่างนี้นะคะ เราไม่ได้เอาถังน้ำมานี่นะ ไม่งั้นเราก็จะ วางน้ำได้แล้วอะ ใช่ไหมไม่ได้เอาถังน้ำมาจริงด้วย
ใช้เกี่ยวได้ด้วย ก็ เขาให้บัตรพวกเสิร์ฟ
โอเคตรงนี้เราเจอเหล็กอันนึงนะคะ ก็ยังดีกว่าไม่เจออะไรเลย
บัตรไม่เต็ม
ขุดไปขุดไป
โอ้โห
โอเค
ยง
จึ๊บจึ๊บ โซนนี้ถือว่าเราค้นแล้วนะคะ
เออนะยงเพราะว่ามันน่าจะล้นเยอะกว่านี้ลูกน้องไปเก็บกวาดมัน
ยังไม่พบงั้นเราก็วางไว้ก่อน อันนี้ยังไม่สำรวจนะคะ อู้ ว้า แรม
เมื่อวานให้แป้งส่ง
โอเค อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอเคเราค่อยๆขุดนะฮะ
ไม่เกี่ยว ไม่ใช่แมงปอร้อง
โอเคเจอ redstone อันหนึ่งสองอันแล้ว น่าจะเจออย่างน้อยประมาณ 5-6 อันนะคะตรงนี้ โอเค อ้าว ของเต็ม เราจะทิ้ง ทิ้งอะไรดี หินนี้ก็ได้ โอเค ธนู ตรงนี้น่าจะไม่มีเพชรหรอก เราจะมาหาที่ Y 10 11 กันอีกบล็อกหนึ่ง วางสิ โอ้ พูดถึงก็เจอเพชรแล้วนะ เยี่ยมเลย เยี่ยมไปเลยจอร์จ โอเค ตรงนี้ ปักไฟ โอเค ข้างบนมีอีกนะฮะ เพชร19เม็ดว้า โอเค เจอเหล็กอีกแล้ว จริงๆของบางส่วนมันก็ไม่ค่อยจำเป็นนะเผาทิ้งดีกว่าถ้าโตจริงๆเราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ เอาหินเอาไว้บ้าง เหมือนได้ยินเสียงวิทย์หรือเปล่า แถวนี้น่ะ ไม่ใช่หรอก เข้าตัวอีกแล้ว สโตนเนี่ยไม่ใช่มันไว้อย่างเงี้ย ที่ขุดจะพังแล้วนะ ขุดประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นบ้าน โอเคพอก่อนเดี๋ยวขึ้นบ้านไม่ได้ โซนนี้นะ ปักไว้เลยนะว่าเราต้องมา อู้ นี่หรือเปล่าที่เรามา ตอนนี้เสียง skeleton นะไม่รู้อยู่ไหน นี่เรามาทางไหนนะ ไม่ใช่ทางนี้นี่นะ อ้าวทอง ทางไหนทางกลับอันนี้เหรอ ใช่ใช่ใช่ ส่วนตรงนี้เป็นทางที่เรา กั้นไว้ว่ายังขุดไม่เสร็จนะ เราไปทางนี้ใช่ไหม แล้วก็ ทางนี้เรา อ้าวโอ้โหลืมไปได้ยังไง เป็นว่าก็ let's go to home ก่อนนะฮะ หาบ้านไม่เจอนี่คือประเด็นอ้าวเลย ทอง โอ้โห
เดี๋ยวนะ
กาเวลนี่มัน โหดร้ายมาก โอเคหมดแล้ว ทางกลับอยู่ไหน ไม่ใช่ทางนี้นี่ นี่มันทางนี้เรายังไม่เคยมาด้วยซ้ำ งั้นเราไปทางนี้ก่อน นี่น่าจะเป็นทางนี้นะที่เราปักท็อตไว้นะ เราตามทางทอชไป เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะ ทางนี้ไม่ได้ปักแสดงว่าเราอยู่ข้างล่างอะ กลับมาที่เดิมฮะแล้วก็น่าจะเป็นทางนี้แหละ เรามาทางนี้ ทางนี้หรือเปล่าทางนี้มันตันไม่ใช่เหรอ ทางนี้ที่เราอุดไว้ว่ามันค่อยมาใหม่โอ้ ในทางกลับเนี่ย ก็จะเป็น ก็ทางนี้แหละแต่ว่าเราอ้อมมาทางนี้เนาะ ทางนี้ไง ข้างล่างหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ผมไม่ใช่ทางเดิมใช่ไหม What the hell ทางเดิม Oh my god ทางนี้เราไม่ได้ ทางนี้เราก็ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เราก็เดินมาไม่ใช่เหรอ แล้วไหนมันทางกลับเนี่ย ตรงนู้นแน่เลย อ้าว ลาวา
อุ้ยแม่
ลาวาตรงนี้ ชึบ ชึบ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  ฟึบโอเคทางขึ้นน่าจะอยู่ด้านบนแถวๆนี้นะฮะ
ลงมา
เพราะเราลงมาจากทางน้ำเนาะ ทางนี้ ทางไหนวะ หาทางกลับไม่เจอนะฮะ ตรงนี้เรามา อันนี้หรือว่าเราตอบ น่าจะเป็นทางนู้นนะคะทางนี้เหมือนเราจะตอบออกมามากกว่า จะเป็นทางนี้นะฮะทางเชื่อมต่ออีกอันหนึ่ง ทางนี้แน่เลยนะ เราจะมาเจอลาวาน้อยๆนะฮะแล้วเราก็เดินอ้อม นี่มันทางที่เรา มาใช่ทางนี้แหละ โอเค หลงตั้งนานนะสุดท้ายก็เป็นทางนี้นะฮะ มีถ้ำด้วยนะฮะ ไม่ใช่ทางนี้แน่นอน ถ้ำ อันนี้มันคือถ้ำเก่าเนาะ ใช่มันคือถ้ำเก่าโอ้ นี่มันทางลงหรือเปล่า เหมือนจะเจอแล้วนะฮะ เยี่ยมไปเลยนะคะจอช โอเค
แล้วไปใหม่2 นาทีเสร็จ
โอเค โอ้โห โตเต็มกันเลย ไม่อยู่แค่แป๊บเดียวนี่มันโตขนาดนี้แล้วเหรอ เหมือนว่าผักมันจะโตแล้วมันจะชนกันนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาแก้กัน แก้กันอย่างอื่นเก็บของก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บผักนะ เก็บของก่อน หินนะคะ หินไปในช่องหินเยอะ แล้วก็หินพวกนี้ก็รวมกันไป กรวด ไม่ โอเค เคมีแร่ที่เรา ของ monster โอเค เดี๋ยวเราไปเผาแร่ก่อน ต้องทำที่เตาเผาเพิ่มเนาะ เดี๋ยวไม่พอ ครับ ตรงนี้
แป้ง
แล้วก็จะเผาเหล็ก โอเค เอาที่เหลือก็เอาไปเก็บก่อน โอเค ลาพิษเยอะมาก ไม้สติ๊กนะฮะ เก็บไป เราไม่ได้ใช้ เอามาสัก2อัน โอเค มาทำชุดกันก่อนนะคะ รองเท้า แล้วก็หมวก แล้วก็แอค เหลือ7อันทำอะไรดี เก็บไว้ก่อนดีกว่า เผื่อจะมีอะไรสำคัญต้องทำนะ
ค่ะ
แล้วก็แกะออกนะคะ
ค่ะ
เราไป enchant ก่อน
ค่ะว่ามาเลยจ้า
อย่าลืมลาพิษ ฮึบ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 โอ
ค่ะ ค่ะ
เค protection
อยู่ประมาณ2,000 กว่าบาทอะจ้า
protection นั่นแหละฮะ
อยู่ที่รุ่นนะคะอยู่ที่รุ่นนะคะน้องแต่ละรุ่นราคาวางไม่เท่ากันแต่ตอนนี้หน้าร้านเจ๊มีแต่มิซูอะจ้ะ
แจ่มแมวมาก efficiency โอเค
มิซูราคา 7,990 จ้ะ
ได้อันใหม่ละ งั้นไหนๆก็ไหนๆละทำอุปกรณ์เลยแล้วกัน
ใช่ค่ะสองกระทงค่ะ
เผื่อเราขาดแคลนอะไรนะคะ
วางครั้งแรก2,500 จ้ะน้อง
เราจะทำเป็นขวานเพชรนะคะ
แล้วก็ส่งอีก5ครั้งนะคะตก
แล้วก็ทำ
2,300 กว่าบาทอะจ้ะ
อะไรดี พออยู่พออยู่
ก็เหมือนเดิมอะจ้ะเจ๊ต้องใช้คนค้ำเธอก็เตรียมคนค้ำมาบัตรประชาชนอย่างละใบอะค่ะคนละใบ
เราได้ของดีแล้วนะฮะ เก็บของเก่าไปก่อน
ไม่
วางแรก
ก็อยู่ที่เธอไงคะของทำมาไม่ได้เกี่ยวคนค้ำมันเกี่ยวคนซื้อจ้ะ
แล้วก็ AC นะ แล้วก็บล็อกไว้ตรงนี้
แต่ว่าต้องมีคนค้ำมาเท่านั้นเองอะจ้ะ
แล้วเราก็ไป enchant อย่าลืม
นะ
อ๋อ มีลาผิดแล้วนะฮะ เบลออีกแล้ว ปุ๊บปุ๊บ เราจะ enchant efficiency อันนี้ enchant ไม่ได้นะอย่าลืม เต็มเซตแล้วนะคะ ตอนนี้ เจ๋งมาก เก็บไป แล้วก็ไปเก็บผักนะคะ โอ้ โอ้โห เพลงแบบ อ๋อ ไหนๆก็ไหนๆละ เราก็เอาหินมาเลยแล้วกันนะ สแลบที่เราไม่คิดจะใช้ เราก็เอามาใช้ซะเลย ใช้ได้อยู่นะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ขั้นแรกเอา
ดอน
ก่อน
เดี๋ยวไปถนนเลยก็ได้ดอนขึ้นไปดาดฟ้านะ
เราจะอุดนะคะ
ดอนดูฝั่งอันนี้
มันจะได้ไม่มาโตข้างในนะคะ
แล้วดูฝั่งซ้ายมือ เพราะเมื่อวานเนี่ย
มันจะโตป่ะเนี่ย
น้ำมันจะล้นแล้วมันไหลลงมาเพราะว่าเจ๊ขึ้นไปดูห้องที่ตรงข้ามชั้น3ของเจ๊เนี่ย
มันก็โตนี่หว่า เดี๋ยวนะ
ห้องน้ำเขาแห้ง
มันก็โตนี่หว่า
อ๋อดูว่ามีน้ำอะไรมีหรือเปล่า
เอาไม้กวาด
เอาไงดีเอาไงดีท่านผู้ชม
เอาไม้กวาดขึ้นไปเลยไม้กวาดอะไรเงี้ยเพราะว่า
มันจะโตทับกัน ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็
มันน่าจะเป็นลักษณะคือตรงนั้นน่ะน้ำมันขังอยู่
ปลูกไปก่อน
กวาดให้ลง เพราะว่าปกติยงให้ใช้วิธีนี้ไปทำก่อน
เดี๋ยวไปคาเพิ่มแป๊บ
เพราะตอนนี้น้ำมันยังไหลอยู่
12 อัน เคอยู่ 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 ใช้ได้อยู่นะฮะ ก็ไม่แย่มากนะฮะ สัก6อัน อ้าว เฮ้ย โอเค ตรงนี้นะ โอเค แล้วก็ขุดไป ตามแนว ติดอีกนะฮะ ช่วยไม่ได้ แต่ก็ต้องทำอย่างนี้แหละ โอเคใช้ได้อยู่นะฮะจังหวะนี้ ก็ไปเก็บหินกันก่อน สแลบ แล้วก็ ฟักทองมาเก็บในกล่อง
เออ
วัวก็เต็มแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรมันยิง เจอแล้ว ยิงแข่งกับพี่เหรอน้อง อ้าว นี่เลย มาเพาะพันธุ์
จ้าการเจ๊วันเองเจ๊วัน เจ๊วันที่คอนโดพันสวัสดิ์นะจ๊ะเฟอร์นิเจอร์ จ้า จ้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ่าจ้าจ้าแล้วเดี๋ยวยังไงเอ่ยจ้ะ โอเคโอเคเดี๋ยวยังไงหลังเที่ยงแล้วกันนะการเพราะว่าเห็นบอกว่ารับไปเก็บไงเมื่อวานนี้เจ๊โทรมา
พอ แล้วก็แกะนะฮะ
เดี๋ยวยังไงเจ๊ อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวเจ๊ไปหลังเที่ยงดีกว่าให้เธอเคลียร์ของให้เสร็จ
พอ เก็บก่อน
เนาะ
ทีนี้ที่จากขนแกะ
อ๋อเหรอ
เราก็เก็บอ้อยก่อน
โอเคโอเค
เล่นอยู่เซิร์ฟไหน
ได้จ้ะการที่บ้านกันเนาะโอเคค่ะ
เต็มที่
แป้ง
นะ
เล่นอยู่เซิร์ฟไหน อ้าวแสดงว่าก็ไม่ใช่ของแท้ดิ อ๋อหรือว่าเล่นคนเดียว
เก็บผักก่อน แล้วก็ปลูกซ้ำ โอเคแล้วก็เก็บมันฝรั่งนิดหน่อย ฝรั่งน่าจะพออยู่ ฝรั่ง โอเคแล้วก็แครอท เยี่ยม โอเคเพาะพันธุ์หมูได้แล้ว สวัสดีหมู สวัสดีกระต่าย นั่นแหละฮะ เอาเนื้อมาเผาก่อน โอเค มอนสเตอร์ ส่วนนี้โอเค อย่าลืมที่ตัดขนแกะจะตัดขนแกะหน่อย ไปไหนแล้ว ที่ตัดขนแกะอยู่ไหน หรือว่าพังแล้ววะ น่าจะพังแล้วนะที่ตัดขนแกะ ไม่แน่นะอาจจะอยู่ในกล่องไหนก็ได้ นี่ไง โอเค เรามาขอกริบกริบหน่อยนะ เกี่ยง17อันเองเหรอ แบบนี้เซ่ เดี๋ยวก็ฆ่าตายซะเลยนี่ ออกมา เอาไว้ลงไป โอ้ยเกือบ บนมิวก่อน โอเคลงขนแกะ ถามว่าตัดไปทำไมนะไปสู้กับ Ender Dragon นะ เตียงนั่นเอง โอเคมืดแล้วเหมือนที่แผนปิ๊กไว้เลยนะ หา Enderman ต่อ เดี๋ยวเราลืมเอาวอล์กด้วย ทำฐานทัพ ไปบนบ้านก่อน ดาดฟ้าดาดฟ้า จะได้มีมุมมองไกลๆเห็น Enderman โอเคเกิดมาละ Skeleton Enderman ล่ะ Enderman Enderman Skeleton ตัวหนึ่ง สอยมันซะ สอยมันซะ นี่ เดินหาเอาก็ได้นะ เคสลูกธนูมา Enderman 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 โซนนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรเกิดเลย โอ้ได้ยินเสียงมัน มันอยู่ไหน นี่ไง ขอฆ่านายก่อนนะ Enderman Enderman มาเลย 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 มาเลยมาเลย
ยก
เยี่ยมครับผมได้นโพแล้ว
เรียบร้อยแล้วยกมีลูกน้องอีขึ้นเอาไม้กวาดขึ้นไป
หาเพิ่มหาเพิ่ม หาเพิ่ม
ยก เพราะอันหนึ่งเขาบอกว่าหน้ามันน่าจะน้ำล้นแล้วก็ ยก
Enderman อยู่ไหน
ไปเก็บตังค์ที่ยก
Enderman
น้ำมันท่วมจัดไง
Enderman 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 Enderman
อ้าว
ฆ่าหมูก่อนแล้วกัน
ไม่ทวีการนี่ ไอ้นี่ไงนาสน ทวีการกับชุมพลเก็บบ้านหลังเดียวกัน
เดี๋ยวสิเดี๋ยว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  เพิ่งขึ้น Enderman
ชุมพลเขาอยู่คนละที่แต่ตอนนี้ชุมพลเขารออยู่บ้านแล้ววีการ
Enderman แกไปไหนกันหมดเนี่ย
ไปเก็บเขาได้เลยที่พนาสนทั้งคู่
ขอสัก2อันก็ได้
แต่ขนมนี่พนายง
สักตัวหนึ่งก็ได้ ตัวหนึ่ง
อยู่ทัศนีอยู่ซอย3 เดียวกัน
ตัวหนึ่ง ไม่มี จบจ้า นี่เรามาโซนแล้วน่ะ เดินมาไกลมากนะ อุ้ยมาป่า
ที่แกส่งตู้ครัวเจ๊ไม่รู้
อุ้ยพอดีเลย
เจ๊ไม่ได้เขียนซอยใช่ป่ะ
เยี่ยม ได้ลูกหมาละ เยี่ยม ตามมาลูก
ที่วันนั้นเขาเหมาคู่หนึ่งแล้วคนที่เอาเครื่องซักผ้าส่งนี้เนี่ยเริ่มจากเมืองทองอ่ะให้ส่ง
หมดละ
สวรรค์ท้ายบ้าน
ตามมาลูกหมา โอ้โห โอเค ไม่น่าจะมีอะไรละ โอเค กลับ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 
ไม่งั้นก็ต้องขึ้นไปเจาะให้รูมันต่ำลงอ่ะเจ๊
เห็นเฮียเขาว่าไม่ขึ้นไปเจาะก็เท
หมา หมา
ไม่ให้มันขัง
ไอหมา
อ๋อเพราะว่าตรงเนี้ยมันด้านนะใช่มันเป็นแอ่งหน่อยนึง
มันเป็นแอ่ง
หมาหาย
ถ้าจะง่ายสุดก็คือเจาะให้มันต่ำลงแค่นั้น
เดี๋ยวสิ
ดอนแกจำร้านที่ไปเอาแอร์ได้ป่ะ
เดี๋ยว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 อ๋อ
ที่ไหนครับ
ที่นิคมที่ไป
อ๋อได้
เราวิ่งเร็วไปมันหลงทางนะ
กับโยงไปกับไอ้เจมที
แค่ภาษา
จริงงั้น
เออนิคมนิคม
ตัวอื่นก็คงเป็นอย่างนั้นแหละ
แต่โทรศัพท์โยงเอาไปนะแต่เจ๊มี3 ลูกก็ได้เดี๋ยวเก็บลูกให้เอาแต่แอร์กลับมาอย่างเดียวพอ
ค่อยๆมาค่อยๆมา อะไรค่อยๆมา มาให้ไวน่ะ
เรามีขาดอะไรป่ะ
เจ็บ
แต่ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวซื้อแถวนี้เอาก็ได้
เอามา
อิ่มแล้ว
อ่ะดอนตัวนี้ไฮเออร์12,000ยู
จะถึงบ้านแล้วทนหน่อย
เช็คเครื่องนี้ด้วยนะท่อเพราะว่าบางร้านเขาลืมให้ท่อมา
เย่ มาเร็ว
ทำไมมันค้างวะปิง
ประมาณนั้นแหละ
เรียกเข้า
โอเค
มาละ
ต้องรอแป๊บนึงนะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะโอเคอาจจะยาวไปหน่อยโอเคไปแล้วบ๊ายบายเว้ย